สำราญขอท่านฟังฉัน หน่อยก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
แม่ดูละครแล้ว กลับมา
พูดจาภาษาสิริพรค่ะ
พูดจาภาษาสิริพรนะคะประจำวันพฤหัสแบบนี้นะคะ เตรียมตัวโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็เตรียมปากกาเตรียมกระดาษด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยจะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆ ภายในบ้านของเราวันนี้ต้องขอต้อนรับอาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยด้วยสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์โจอี
วัน้นี้เรื่องที่จะพูดนะคะก็ไม่พ้นหลักฮวงจุ้ยนะคะก็จะพูดถึงหลักฮวงจุ้ยทั่วๆไปเรื่องของฮวงจุ้ยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแต่วันนี้ต้องฟังดีๆค่ะ
อ่า ค่ะ
การสร้างบ้านในแต่ละครั้งจะต้องมีหลักของฮวงจุ้ย
อ่า
วันนี้จะมาพูดว่าสร้างบ้านผิดหลัก ถ้าผิดหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยผู้ที่อยู่เนี่ยจะทำให้เงินทองรั่วไหล
อืม
พูดง่ายๆว่าบ้านที่อยู่เนี่ยมันเกี่ยวกับขุมทรัพย์ด้วยนะคะต้องมาขอความรู้อาจารย์ว่าสร้างแบบไหนล่ะถึงเป็นการที่เรียกว่าสร้างแล้วผิดหลักฮวงจุ้ย
อืม
ครับ
นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายในเรื่องของการสร้างผิดหลักหน่อย
อืม
คือจริงๆบ้านเนี่ยนะครับ
นะคะ
บ้านพักอาศัยเนี่ยจะเป็น กล่องที่เราเก็บพลังงานนะครับ
อืม
บ้านจะดีไม่ดีนะครับ หรือเงินจะเก็บได้หรือไม่ได้เนี่ยเราจะดูที่บ้านได้เลย บางบ้านเนี่ยเราไปยืนดูหน้าบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เนี่ยถ้าคนที่รู้วิชาฮวงจุ้ยเนี่ยครับจะสามารถดูได้เลย
อ๋อแวบเดียวเหรอคะ
ว่าบ้านหลังนี้ดีครับ ถ้าเรารู้ทิศหน้าบ้านแล้วเรามองเข้าไปในตัวบ้านเรา
อื ม
สามารถนะครับรู้ได้เลยว่าบ้านหลังนี้เก็บทรัพย์ไหมอยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่า
อืม
นะครับ เราจะมีหลักหลายอย่างนะครับในการดู
อืม นะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยครับที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ อ่าปัจจุบันเนี่ยการดีดบ้านนะครับ ข้อแรกที่เราจะพูด
ดีดบ้าน
การดีดบ้าน
การดีดบ้าน
คือยกพื้นบ้านใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับอย่างบางท่านงงว่าดีดบ้านคืออะไร
อืม
เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่
น้ำ
เมืองไทย
ะใช
ท่วม
น้ำน้ำท่วมใหญ่ครับ
่เกิดเหตุการณ์
แล้วก็จะมีการเขาเรียกฮะดีดบ้าน ก็คือจะยกพื้นบ้านให้สูง
ค่ะ
อืม
นะครับ เพื่อเป็นการหนีน้ำ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างบ้านที่อาจารย์อยู่เนี่ยแถวนนทบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ท่วมหนักมากครับ
หนุน
อืม
ออกมานี่บางช่วงนี่ถึงเมตรห้าสิบเลย เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านจัดสรร
อืม
คือในบ้านนี่ว่ายน้ำได้เลยครับ
แล้วทำยังไงล่ะคะแบบนี้
ก็ตอนตอนนั้นก็ต้องอพยพมาหลังจากนั้นมาเนี่ยธุรกิจดีดบ้านเนี่ยก็เริ่มเฟื่องฟู
ค่ะ อ๋
อ
ครับ
อื
ในในหมู่บ้านนะครับที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าหลังคาเรือนประมาณสัก
ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มดีดบ้านกัน
ค่ะ
แต่การดีดบ้านแล้วเนี่ยครับ
อืม
เราต้องดูในหลักฮวงจุ้ยด้วย เพราะการดีดบ้านยกพื้นบ้านสูงแล้วเนี่ยจะทำให้กระแสชี่ไม่สามารถวิ่งขึ้นบ้านได้ครับ
อ้าวเหรอคะ
มันเป็นยังไงฮะกระแสชี่ไม่สามารถวิ่งขึ้นบ้านได้
กระแสชี่ ก็คือว่าในทิศทางของลมเนี่ยเราจะมีกระแสชี่อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรายิ่งยกบ้านสูงเท่าไหร่เนี่ยกระแสชี่ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นยากเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อเหมือนจะผ่านช่วงข้างล่างไป
ใช่ครับจะผ่านผ่านถ้าเรายกสูงเนี่ยนะครับ พื้นที่สูงเนี่ยลักษณะถ้าวิ่งผ่านมาแล้วจะมีโอกาสที่จะลงลงไปใต้ใต้ถุน
อ๋อ
อ๋อพูดง่ายๆว่ามันไม่เข้าตัวบ้านคุณผู้ชม
ครับ
อ
คะก็เลยกระแสืชี่เนี่ยเป็นกระแสที่กักเก็บเงินทอง
ม
ใช่ครับ กระแสพลังงานที่ดีจะไม่สามารถ
พลังงานด
อืม
เข้าตัวีบ้านได้ ถ้าเรายิ่งยกบ้านสูง ลองสังเกตไหมครับ
ค่ะ
แถวเยาวราชหรือเราเคยไปฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ย พื้นนะครับถนนกับพื้นร้านค้าหรือพื้นบ้านที่เขาพักอาศัยเนี่ยจะสูงกว่ากันไม่มาก
อื
อืม
นะครับของบ้านเราบางทีเนี่ยจะยกสูงมากเลยนะครับ
ม อืมเออจริงจริงจริง
อืม
นะบะบางทีบางร้านเนี่ยฟุตบาทแล้วก็ทางเข้าร้านเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย
ครับแทบจะเสมอกันเลยื
อ ม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ
เออจริงจริงจริง
อื ม
ทำให้กระแสชี่วิ่งเข้า
อ๋อ
อ๋ อ
นะครับ
คือการยกพื้นขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนการบดบังกระแสชีนิดนึง
อ่าอ่ายกพื้นจะทำให้ขึ้นยากครับจะ
ขึ้นยาก
อ๋อ
ทำให้กระแสชี่ขึ้นยากแล้วเรายกพื้นขึ้นมาเนี่ย จะเกิดมีช่องที่ลักษณะที่เราเรียกโบราณที่เขาเรียกว่าใต้ถุน
อ่
อืม
นะครับถ้าเราล้อมล้อมไม่ดีเนี่ยจะทำให้กระแสชี่วิ่งมาเนี่ยเข้าลงไปข้างล่างจะไม่ขึ้นบ้าน
า อืม แล้วอย่างนั้นสมมติว่าดีดบ้านแล้วเราสมมติว่าดีดอันนี้เป็นช่องปุ๊บแล้วเราปิดทึบอย่างนี้นะคะ
ครับ ต้องปิดทึบครับ
อ่า
ยังไงก็ต้องปิดทึบ
อ๋อ
ปิดทึบครับ นะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยบันไดก็สูงอยู่แล้วนะครับเราต้องยกพื้นสูงเนี่ยกว่าจะขึ้นบ้านได้เนี่ยบางทีจะหลุด
อ่
เข้าไปในเข้า
อ๋อ
าเอาใต้ถุน
ไปในใต้ถุนครับ
พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวมันจะบรึบเข้าไป
ช่องข้างล่าง
ครับ
ตรงที่มันกลวงๆอยู่
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า
อืม
ทำลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยควรจะถมดินด้วยนะครับถ้าเกิดถ้าเราไม่ใช้ประโยชน์ข้างล่างเนี่ยคือไม่ให้มีน้ำท่วมขัง
อ
ถ้ามีน้ำท่วมขังอยู่ใต้ถุนก็ไม่ดีนะครับก็ถือว่าเสียหายเช่น
ืม
อืม
กัน นะครับในการลักษณะดีดบ้าน
นี่คือฮวงจุ้ยแบบหนึ่งก็คือคนที่ดีดบ้านก็ต้องดูทีนี้เนี่ยการดีดบ้านแบบนี้ค่ะอาจารย์โจอี้นอกเหนือจากเรื่องของฮวงจุ้ยเงินทองรั่วไหลวันนี้จะเน้นในเรื่องของเงินทอง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ปาล์มขอถามหน่อยในเรื่องของสุขภาพไม่เกี่ยวด้วยไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับสุขภาพ
อ๋อนี่
อ
ไม่เกี่ยวอันนี้เราจะ
ไม่เกี่ยว
ืม
เน้นเกี่ยวกับเรื่องเงินทองที่จะรั่วไหล
เงินทอง
ครับ คือบ้านอย่างนี้
อืม
อืม
ทรัพย์จะไม่เข้าครับ
อ๋อ
ถ้าเรายิ่งยกสูงเท่าไหร่นะครับ
อืม
จะทำให้ทรัพย์ไม่เข้าเพราะดูจากภาพนี่นะครับดูแล้วยกขึ้นมาสองเมตร
อืมเอา
อืม
นะครับ
สูงเหมือนกันเนาะ
ครับสองเมตร
คือปกปกติเขาก็จะดีดบ้านคืออันนี้ถามเป็นความรู้ก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็จะมีบริษัทมารับดีดบ้านก็คือยกเสาเหมือนทำเสาขึ้นมาแล้วก็ค่อย อ่าดีดขึ้นมาครับ
อ๋อ
อืมนะอย่างอย่างเมืองหรือประเทศต่างๆที่อาจารย์แนะนำฮ่องกงสิงคโปร์หรือมาเก๊า
ครับ
อืม
แบบนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ
อืมอืมอืมใช่
ครับ
ฮวงจุ้ยแบบมากมากอะนะคะ
ใช่ ใช
ครับ
ที่นี้เนี่ยเห็นบอกว่ากรณีที่สองการปลูกบ้านแบบใต้ถุนโล่ง
ครับ
เมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่
เออ กำลังนึกถึงเลย
บ้านเก่าบ้านโบราณบ้านไม้มันเป็นแบบนั้น
ครับ
ต่าง
มาช้า
ครับ
จังหวัด
นานนะคะอาจารย์
คือ รูปทรงลักษณะบ้านแบบนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นตาม ต่างจังหวัดเช่น
ต่างจังหวัด
ภาคเหนืออีสาน
ค่ะ
นะครับหรือตามภาคกลางส่วนใหญ่ใช่ครับครับจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบ้านของชาวไร่ชาวสวนการปลูก
อยุธยาลุ่มน้ำ
อืม
บ้านลักษณะอย่างนี้นะครับกระแสชี่เนี่ยวิ่งมานะครับวิ่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรกักเก็บเลยวิ่งมาเสร็จทะลุทันทีเลย
อืม
อืม
แต่จริงๆคือชาวสวนอาจจะไม่ได้ต้องการเงินเพราะว่าเขาทำแล้วกินทำแล้วกินถูกไหมคะสมัยก่อนโบราณใช่ไหมคะคนไทยโบราณปลูกทำนาเลี้ยงสัตว์แล้วก็กินเอง
ครับใช่ครับ ครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาจะปลูกเพื่อต่างจังหวัดเนี่ยจะหนีน้ำด้วยครับบางที
อืม
ใช่ใช่อยุธยาจะเห็นชัด
ก็จะมีน้ำท่วม นะครับ
แล้วมีวิธีการแก้ไหมคะอาจารย์
จะมีน้ำ คือจริงๆแล้วเราต้องต้องต้องปิด
อ๋อกั้นเป็น
นะครับเราต้องกั้น
เอากั้นปูน
ห้องข้างล่าง
กั้นครับ
ที่เดี๋ยวนี้ครึ่งปูนครึ่งไม้อะไรก็ว่า
อ
ใช่ครับต้องกั้นทำ
กันไป
ืม
เป็นประตูไว้จะดีที่สุดครับ
อ
อ๋อื
ม
บางคนก็บอกว่าอุ๊ยตายแล้วอยู่เมืองไทยเนี่ยเรือนโบราณเนี่ยมันเป็นแบบนี้กันหมดเพื่อความทำให้ลมมันพัดผ่านได้ดีต้องกั้นจริงๆเหรอคะ
ครับ ต้องกั้นครับเพื่อให้กระแส
แบบแขวนกระดิ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เลยครับยังไงก็ต้องกั้นนะครับกั้นให้เป็น
อ
อืม
กำแพงขึ้นืขึ้นมา
ม
อ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เขาก็ทำกันนะ
นะครับ
ครึ่งนะ
ครับ
ครึ่งครึ่งล่างอ่ะ
อ่าครึ่ง ครึ่ง
ครับ
เออเป็นปูนอืม
ล่างเป็นปูนหรืออะไรก็แล้วแต่อะลองกันดูนะคุณผู้ชมคะหรือว่า
ครับไม่งั้นก็จะกระแสเข้ามาคือกระแสที่วิ่งมาจากชั้นล่างก่อนนะครับเข้ามาไม่ทันได้กักเก็บเลยก็ทะลุออกข้างหลังไปเลย
ค่ะ
อืมเอาแบบนี้อาจารย์ถามถามเพิ่มเติมนิดนึงพวกที่ปลูกบ้านเป็นใต้ถุนโลกนี่ก็อีกแบบนึงคนที่ตั้งใจปลูกบ้านแล้วมันมีโรงรถข้างล่างบ้านล่ะ
นะครับ ครับ ครับ อ่าข้างล่างถามว่าเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับที่เราไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กั้น
ค่ะ
งั้นไม่เป็นไรครับ
เหมือนแบบขับรถเพราะเดี๋ยวนี้พื้นที่มันมีจำกัดแล้วบ้านสมัย
ครับ
อืม
ใหม่เนี่ยบางบ้านเนี่ยเขาเป็นละที่จอดรถแบบลงไปข้างล่างเลยแบบเนี้ย
อืม
เอาอย่างนั้นไม่เป็นไรครับแต่ยังไงขอให้ข้างล่างให้มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เรากักเก็บพลังงาน
อ๋อมีส่วนหนึ่ง
อ๋อ
อาจจะมีที่โล่งส่วนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
อ๋
อืม
นะครับแต่ส่วนที่กักเก็บพลังงานเนี่ยเราต้องมีมีอยู่ในส่วนที่เป็นประตูนะครับ
อขอ อ๋อขอให้
อืม
ที่กักเก็บ
ทำเป็นคอกเอาไว้
ใช่ครับป้องกัน
สักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่งไม่ให้แบบมันออกไปหมดถูกไหมคะ
ไว้ครับ ครับทำประตูหน้าแล้วก็ต้องมีประตูหลังเพื่อเป็นการถ่ายเทนะครับพลังงานออกไปทางทางด้านหลัง
นะ เท่าที่ดูเนี่ยวันนี้เนี่ยบ้านผิดหลักฮวงจุ้ยมันมีทั้งหมดสี่ข้อเราไปถึงสองข้อแล้วนะคะ
ครับ
ข้อที่สามเนี่ยเป็นการปลูกบ้านค่อมแม่น้ำลำคลองบ่อน้ำคูน้ำ
ครับ
ห้องแม่น้ำ
บ้านคนไทยส่วนใหญ่เลยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ปลูกบ้านค่อมสวน
อ๋อเอาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่อมอย่างเงี้ยขนาบน้ำก็
คือ
นี่
เป็นแบบนี้
นี่ในฝันเลยนะคะเนี่ย
คืออย่าง
ใช
บ้านเนี้ย
นี้
่
ถ้าเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับถ้าเป็นร้านอาหารหรือเป็นรีสอร์ท นะครับไม่เป็นไร
อืม
อ๋
หรือเป็นโรงแรมไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่
อ ที่ไปพักมา
คือ ครับลักษณะนี้คือเป็นที่พักอาศัย
ค่ะ
สังเกตไหมครับคือปลูกแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยมีคนเคยมาถามอาจารย์เหมือนกันบอกเอ๊ะเขาบอกว่าทำไม
ค่ะ
บ้านติดริมน้ำน่าจะรวยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านอยู่ใกล้น้ำแต่วิธีการปลูกดูดูนะครับคือตัวบ้านเนี่ยยื่นลงไปในน้
อ๋อ
อืม
ไม่ควรใช่ไหมคะ
ำไม่ควรไม่ควรมีน้ำอยู่ใต้ใต้ถุนบ้านนะครับ
อ๋อแต่ละนี่ในฝันบ้านในฝันเลยบ้านริม
อันนี้อันนี้ถือว่าเสีย
อืมบ้านในฝัน
น้ำเนี่ย
ครับ
เนาะ
คือปลูกได้นะครับต้องมีระยะห่าง
อ๋อ
นะครับมีคลองหรือมีน้ำแล้วระยะห่างประมาณสักสิบเมตรแล้วถึงเป็นตัวบ้านจะดีที่สุดครับ
อ๋อ สิบเมตร
หรือว่าถ้าเป็นตัวบ้านแล้วเป็นระเบียงล่ะคะ
ครับ
ก็
ก็ได้ครับ
ก็คือไม่เกี่ยวกับบ้านเป็นระเบียงยื่นมาจนถึง
ครับ
อ่าเป็นแบบขนาบน้ำ
น้ำ
ครับ
เออเออ
ถ้าคุณ
อย่างนั้น
เออเออ
ผู้ชมได้มีโอกาสไป
ได้ครับ
เออใช่ใช่
ห้องอาหารขนาบน้ำเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ในฝั่ง
เออ คือตัวอาคารนะเนาะ
ครับ
อ่าตัวอาคารเนี่ยอยู่ในฝั่งแล้วก็ที่ยื่นออกไปมันเป็นเหมือนคล้ายๆ
ครับ
ระ
ชานแบบแบบโป๊ะหรือเป็น
ระเบียงใช่ไหม
ใช่ครับ
ระเบียงยื่นออกไป
อันนี้ได้ใช่ไหมคะอ๋
ได้ครับไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่ได้เป็นที่พักอาศัย
อ
แค่ไม่ใช่เป็นบ้านแบบนี้นี่เห็นไหม
ครับ
อืม
ไม่ได้เป็นบ้านแบบเข้าไปครึ่งหนึ่ง
แต่พอแต่พออาจารย์ยกตัวอย่างมาก็นึกถึงบ้านพวกนี้ก็จะแบบ
บ้านเป็นแบบชุมชน
ดูไม่ใช่มันเหมือนเป็นชุมชนมากกว่า
ครับจะแบบ แล้วคนที่อยู่นะครับแล้วบ้านลักษณะนี้ไม่รวยแล้วเงินก็เก็บไม่อยู่ครับเงินได้มา
ก็จะไม่ค่อยรวย อ่า
จะไหลออกหมดเลย
อืมแล้วเรื่องนี้ทำไงได้อาจารย์
นะครับ คือมีวิธีเดียวต้อง มันแก้ไขไม่ได้
ขยับ
นั่นน่ะ
ต้อง
บ้าน
สิ
ต้องขยับบ้านไม่ได้ก็ต้อง
ก็ต้องไปเลยตามเลย
ใช่ครับอันนี้มันมันมันไม่มีอะไรที่มาแก้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ครับ
อืม เนาะแขวนกระดิ่งใส่บ่อน้ำอะไรก็ไม่ได้นะ
เอาไม่อยู่ครับ
<laughs> เอาไม่อยู่
อืม
เอาไม่อยู่ไง
มันเป็นเหมือนกระแสน้ำมันพัดพาไปถูกไหมคะโอ้โหมัน
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่เป็นแฟนๆรายการดูอยู่บอกว่าบ้านตัวเองเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยปู่ย่าตายายเป็นลักษณะแบบนี้
ใหญ่ อืม
ครับ
ขยับขยายอะไรไม่ได้อย่าไปคิดมากถ้าทุกวันนี้อยู่แล้วมันโอเคมันคงที่อันนี้เนี่ยเป็นภาพรวมๆเกี่ยว
อืม
ครับ
กับในศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะแล้ว
ครับ
อ่า
อาจจะปรับเปลี่ยนแต่งบ้านเป็นอะไรอย่างอื่นไปซะ
ไปเรียกอย่างอื่นขยันทำงานสร้างบุญกุศลอะไรไป <laughs> เออ
เออเออเป็นแนวบุญไปก็ได้
ครับ
ใช่
หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นร้านนี่ปาล์มเคยไปกินร้านกาแฟอยู่ในชุมชนลักษณะแบบนี้ตอนนี้ร้านนั้นดังด้วย
เหรอ อ๋อเหรอเหรอเหรออยากไป
ก็ยื่นออกไปในแบบนี้เลยแล้วก็เป็นร้านกาแฟนั่งอยู่ไม่กี่โต๊ะขายดีเหมือน
อืม
ครับ
กันแต่ว่าเป็น
อ๋อเหรอเหรอเหรอบอกหน่อยพี่ชอบ
เป็นร้านค้าได้ครับเป็น
ร้านค้าได้ นะก็ลองปรับเปลี่ยนดู
อืม
เป็นอ่าเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรม
ค่ะ อืม
นะครับที่มีบ้านพักยื่นไปในน้ำได้เพราะเราไม่ได้ไปนอนทุกวัน
เอออันเพิ่งไปพักมาอัมพวา
ใช่ไหมครับเพราะเรานอนประมาณสามวันห้าวันอาทิตย์หนึ่งเราก็กลับแล้วแต่ถ้าเป็นบ้านพักอาศัยนอนกันเป็นปีสองปีเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้จะมีพลังงานแล้วเราจะ
อื ม ไม่
อันนี้สุขภาพด้วย
ใช่ครับทั้งนั้นเลย
อ๋อ
นะ
ครับ
อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วปลูกบ้านค่อมตอไม้เป็นยังไง
ครับ
ค่อมตอไม้คือปลูกบ้าน
ไม่ขุดเหรอคะหรือยังไงคะ
อ่าปลูกครับปลูกบ้านครับผม
อ๋อแบบนี้
อ๋อไม่ขุดออกทั้งหมด
ปลูกบ้านค่อมตอไม้ก็คือตอไม้มีอยู่แล้วเราคงไปถมที่ทิ้งไว้
ครับ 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 ใช่ครับแต่
เรา
อืม
ปะ
มองไม่เห็น
ครับปัจจุบันนี้นะครับผู้รับเหมาในส่วนใหญ่เวลาจะสร้างบ้านเนี่ยเขาจะขุดหน้าดินก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยขุดกันนะครับต้องขุดก่อนขุดขึ้นมาเพื่อไม่ให้รากมันขึ้นนะครับ
อ่า
อืม
อืม
แล้วก็ทางไสยศาสตร์ทางโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าตัวตอไม้เนี่ยนะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะมีพวกวิญญาณนะครับหรือมีสัมภเวสีมีลูกเทวดาในความเชื่อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เขาจะลักษณะมันก็จะสิงอยู่นะครับแล้วถ้าเป็นในหลักวิทยาศาสตร์ถ้ารากไม้นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ตายนะครับเขาก็จะโตขึ้นแล้วเขาจะดันบ้านขึ้นมา
ค่ะ ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะโตขึ้นมาได้อีกอืมอันนี้อันนี้อันนี้ใช่เลย
บ้านพังบ้านแตก ครับอันนี้ถ้าพูดถึงในหลักวิทยาศาสตร์
อื
วิทยาศาสตร์
นะครับ
มนะ
แต่วิธีการแก้พวกตอไม้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรารู้ว่าไม่ตายหรือเราคิดว่าตอไม้พวกนี้มีวิญญาณสิงอยู่วิธีแก้คือเราจะใช้เหรียญตาตราครุฑนะครับใช้ค้อนตอกเข้าไปอันนี้ถือว่าเป็นการ
อื ม
ตรง
ว้าว
แก้เคล็ดใช่ครับได้ได้เลยตรงพื้น
พื้น
ว้าว
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่สมัยนี้เราจะขุดขึ้นมาแล้วถ้ารากที่เสียถ้าสมัย
เพราะ
อ๋อ
ก่อนไม่มีเครื่องมือเครื่องจักรกลเหมือนสมัยนี้ครับ
อืมอืมอืม
อาจจะลำบากหน่อยก็ใช้
อืม เหรียญตาครุฑในที่นี้นี่จำเป็นไหมคะต้องเป็นเหรียญที่เป็นโลหะหรือเป็นพลาส
เป็นโลหะครับเป็นเหรียญที่เราใช้เนี่ยครับปัจจุบันเนี่ย
ต้องเป็นโลหะ อ๋อเหรอคะ
เหรียญบาท
ครับ
อ๋อบางคน
เหรียญบาทปัจจุบันนี้น่าจะเป็นเหรียญห้าถ้ามีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดใช่ที่ยังเหลือ
เป็นเหรียญห้าที่ยังเหลืออยู่ บาทสมัยก่อน
ใช่ครับเหรียญบาทสมัยก่อนครับ
โอ้นะแต่ถ้า
ครับ
<laughs> บาทเก่า
เกิดว่าไม่เป็นเหรียญบาทเลยได้ไหมคะบาง
ไม่ได้ครับเราต้องใช้เหรียญตราครุฑ
บางคนไม่อยากจะเอาเงินวางไว้ที่พื้นอะไรแบบนี้
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่เขาแก้กันก็จะแก้ในลักษณะนี้แล้วเราก็จะต้องมีวันที่ทำแล้ว
อ๋อ
อืมมีฤกษ์ยาม
ก็เหรียญต้องใช้ทั้งหมดหกหกเหรียญใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะอ่ะก็ลองดูนะคะอ่ะเดี๋ยวรับสายจากสุโขทัยกันก่อนแต่คุณสุรินทร์โทรมาจากสุโขทัยสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุรินทร์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
อ๋อ
สวัสดี
ะ
โทรศัพท์เข้ามาติดพอดีนะคะเอาวันนี้อยากจะสอบถามอะไรอาจารย์โจอี้หรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะจะถามว่าห้องพระห้องพระแบบตอนนี้หันไปทิศตะวันออกเหนือค่ะ
หน้าบ้านหันทิศอะไรครับ
ทิศเหนือค่ะ ค่ะ
หน้าบ้านหันทางทิศอะไรครับ
ตอนนี้หน้าบ้านหันมาหันทิศตะวันออกค่ะ
ทิศตะวันออกนะครับ
จ้ะ
ครับ แล้วบ้านเลขที่อะไรครับ
เจ็ดสิบเอ็ดทับสามค่ะหมู่หนึ่ง
เจ็ดสิบเจ็ด
ทับสาม
ทับสาม
เจ็ดสิบเอ็ดทับสามหมู่หนึ่งค่ะ
อืม โอ้โหเลขสวยจัง
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดทับสาม
หมู่หนึ่งค่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะเจ็ดสิบเอ็ดทับสามหมู่หนึ่งค่ะ
อ๋อเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
นึกว่าเจ็ดเจ็ด
ครับ ทิศตะวันออก
อืม
ค่ะ
จะถาม
ค่ะ
ถามว่าอะไรนะครับห้องน้ำ
ถามเรื่องห้องพระใช่ไหมคะ
จะถามตอนนี้ตอนนี้หิ้งเออบ้านเป็นบ้านสองชั้นค่ะแต่ข้างล่างนี่เป็นร้านค้า
อืม
ครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ข้างบน ห้องพระ อีกด้านหนึ่งเป็นห้องกระจกค่ะ แล้วตอนนี้ห้องพระพระหันหน้าไปทิศ ทิศเหนือ ถ้าเราจะหันไปทิศตะวันออกเอทิศตะวันออกนี่เพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันเป็นกระจกมันจะมันยังไงคะนะไม่เข้าใจค่ะ
จะเป็นอะไรไหมคะ
อ๋อนี่
คือจะย้ายทิศพระตอนนี้ทิศพระอยู่ทางทิศเหนือ
ค่ะ ตอนนี้ทิศเหนือดีไหมคะเนี่ย
หันหน้าไปทางทิศเหนือใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือ
อ๋อ
บ้านนะครับพระหันทางทิศตะวันออกนะครับหันไปทางทิศหน้าบ้านดีที่สุดครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
ต้องหันครับต้องหันไปทางทิศตะวันออกครับ
จะดีที่สุดค่ะ
จะดีครับ
ค่ะแล้วก็ต่ออีกด้านถ้าเราหันไปทิศตะวันออกปุ๊บข้างหลังตรงตรงถ้าเราหันจะเป็นข้างหลังพระใช่ไหมคะมันจะเป็นกระจกอะค่ะ
จะเป็นอะไรไหมเหรอคะ
เป็นห้องกระจก
อ๋อเป็นกระจกนะฮะ
ค่ะค่ะ
กระจกอยู่ข้างหน้าหรือกระจกอยู่ข้างหลังครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังค่ะ
ข้างหลังก็หาหาสติ๊กเกอร์หรือหาอะไรมาปิดให้ทึบก็ได้ครับ หาแผ่นอะไรก็ได้ฮะที่ที่ทึบๆนะครับ
อ๋อเป็นเป็นแผ่นเป็นผ้าอะไรผ้าม่านอะไรนี่
เป็นผ้าฮะเป็นฟิวเจอร์
อ๋อ
ได้ไหมคะ
บอร์ดหรือเป็นอะไรก็ได้ครับที่เป็นทึบๆใช่ครับ
เป็นม่านเลยก็ได้ใช่ไหมคะอ่
อืม
เป็นม่านก็ได้ครับไม่ไม่ให้มีกระจกสะท้อนนะครับ
า
นะคะ
อืมเป็นม่านก็ดี
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีสติกเกอร์ติดพวกกระจกให้มันแบบไม่
อืมอืม
ครับ
สะท้อนก็มีเยอะนะคะหรือเป็นม่านอย่างที่พี่จุ้มจิ้มได้บอกไปเมื่อสักครู่ก็ใช้ได้ค่ะคุณสุรินทร์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ต้อง
ย้ายถูกต้องแล้วนะคะ
ย้ายแล้วจะดีนะคะ
ย้ายแล้วน่าจะดีค่ะ
ครับ ตอนนี้ทำการค้าอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้ ค่ะค้าขายค่ะของเออ ที่บ้านนะคะ
สุโขทัยอ
อ๋อครับ
ื
ค่ะ
ม
ก็
ที่บ้านที่บ้านนี้ใกล้แยกหรือใกล้ใกล้เป็นมุมไหมฮะ
เออตรงหน้าบ้านจะเป็นถนนเลยค่ะเป็นถนนเป็นถนนแล้วก็เป็นแม่น้ำผ่านค่ะ
เป็นทางสามแพร่ง เป็นอะไรนะฮะ เอาเป็นแม่น้ำใช่ไหมครับอ๋อดีครับยิ่งดีเลยด้านหน้ายิ่งเป็นแม่น้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นแม่น้ำติดกับถนนค่ะไกลจากถนนประมาณห้าเมตรห้าห้าเมตรค่ะ
ครับ อ๋อด้านหน้าเป็นแม่น้ำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อยิ่งดีเลยครับ
โอ้โหดีจัง
นะครับ
อืม
อิจฉาจังเลยค่ะเป็นคนชอบน้ำเหมือนกัน
อากาศดี
ค่ะแล้วแล้วทะเบียนบ้านนะคะ
ครับ
ทะเบียนบ้านหมายถึงว่าดีหรือเปล่าใช่ไหมคะทะเบียนนี้
ค่ะค่ะ
อ๋อดีครับถือว่าได้ครับโอเคฮะ
ค่ะ
อืม
กับทิศตะวันออกนะครับ
ทิศตะวันออกทะเบียนบ้านนี้ดีค่ะซึ่ง
ค่ะ
ครับดี
ถ้าเปลี่ยนมุมของพระให้หันไปทางทิศตะวันออกด้วยก็จะยิ่งดีใช่ไหมคะ
ยิ่งดีครับใช่ครับ
นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
ส่วนกระจกก็กั้นเอานะคะ ปิดเอาได้หมดนะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้ค่ะ ค่ะ
แต่เออก็ห้องนอนนอนเนี่ยเราหันหันหัวไปทิศตะวันออกดีไหมคะ
ห้องนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออกดีไหมคะอาจารย์
ไม่ดีครับต้องหันไปทางทิศเหนือครับ
ทิศเหนือมันเป็นเป็นเป็นหน้าต่างอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะหน้าต่างปัจจุบันนี้หน้าต่างเรามีม่านเรามีมุ้งลวดเรามีหน้าต่างที่มิดชิดชอบฮวงจุ้ยสมัยก่อนโบราณเขาจะไม่ให้นอนหันหัวไปทางหน้าต่าง
อ๋อโบราณใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าจะมีกระแสลมเข้ามาจะทำให้ไม่สบาย
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีทั้งม่านมีทั้งมุ้งลวดมีทั้งหน้าต่างนะครับค่อนข้างที่จะมิดชิดไม่เป็นไรครับนอนนอนทางทิศเหนือดีกว่าครับ
นอนดีกว่านะคะ แต่ว่าหน้าต่างมีอะไรปิดอยู่ใช่ไหมคะ สามารถปิดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะหน้าต่างมีผ้าม่านปิดมันมีหน้าต่างอยู่ด้านเดียวอะค่ะเพราะว่าอีกด้านก็เป็นประตูถ้าปิดก็จะมืดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
นะคะ นอนได้ดีเลยค่ะ
นะคะ คุณสุรินทร์ทุกอย่างไม่ต้องห่วงแค่เปลี่ยนทางหิ้งพระเฉยๆนะคะ
นะคะ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะคุณสุรินทร์
ไม่มีละค่ะ
โอ
ครับ
้ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะค่ะคุณ
ค่ะค่ะ
เราก็ได้
สุรินทร์
เราก็ได้ความรู้ไปด้วยนะเรื่องกระจก
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยเราก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไง
ครับ
นะก็ทำให้ทึบซะ
อืม ค่ะ
นะคะอ่ะมาต่อกันการสร้างบ้านผิดหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเมื่อสักครู่เราพูดไปถึงสี่ข้อ
อืม
ครับ
ค่ะ
ยังเหลืออยู่อีกนะคะ ประการต่อมาเขาบอกการปลูกบ้านที่ติดกับบ่อน้ำหรือบ่อเลี้ยงปลามากเกินไป
ครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจค่ะ
เพราะว่าบ้านเนี่ยครับดูเห็นไหมฮะประตูทางเข้าบ้านจะมีบ่อบ่อปลานะครับ
อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ปลาคาร์ฟ
ติดติดอยู่ด้านหน้าประตูเลยแล้ว
อ่า
อืม
แล้วเราจะทำเหมือนสะพานไม้เดินเข้าไป
ค่ะ
ค่ะไปดูปลา
อันนี้ถือว่าถ้าในหลักฮวงจุ้ยนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นน้ำตัดขาน้ำตัดขาเนี่ยจะทำให้เสียทรัพย์
อ๋อจะทำให้เสียทรัพย์
เสียทรัพย์เนี่ยเราเดินเข้ามาทุกครั้งเนี่ยนะครับจะเข้าบ้านทุกครั้งเนี่ยคนที่มีบ้านลักษณะอย่างนี้นะครับจะประสบปัญหาก็คือหนึ่งถ้ามีหุ้นส่วนหุ้นส่วนจะโกง
อืม
ลูกน้องก็โกง นะครับ
อื
ลักษณะเป็นอย่างนี้บางทีจะเก็บเงินจากลูกค้าก็เก็บไม่ได้นะครับ
ม
ค่ะ
เพราะเดินเข้าไปเนี่ยหมายถึงว่าทรัพย์จะไหลลงน้ำหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
อืมแล้วอย่างนี้ทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์
คือวิธีแก้นะครับเคยไปดูอยู่หลังหนึ่งคือแก้เนี่ยเขาจะย้ายบ่อน้ำเลยหรือถ้าเกิดถ้าบ่อไม่ใหญ่มากนะครับถ้าบ่อใหญ่จะให้ถมกั้นไว้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะครับกั้นไว้ให้แบ่งเป็นสองบ่อหรือไม่งั้นก็ต้องถมไปข้างหนึ่ง
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าพอดีมีบ้านพี่ที่เขามีแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นหน้าบ้านเป็นด้านข้างบ้านไม่เป็นไรใช่ไหมคะอ๋
ไม่เป็นไรครับครับ
อืมแล้วถ้าเป็น
อ
อ่าด้านหน้าหน้าได้ข้างได้แต่ข้างหลังห้าม
ลักษณะค่ะ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเราจะมีข้อต่อไปว่าข้างหลังเราก็ห้ามห้าม
หน้าได้ข้างได้
ห้ามสร้าง ครับ ครับ
อืม
แต่ข้างหลังห้าม
ครับ
อันนี้คือบริเวณ
ด้านด้านหน้าครับอันนี้เป็นตัวตัวอย่างลักษณะเหมือนเดินจะเข้าบ้านนะครับแล้วเป็นเหมือนเป็นสะพานทอดเข้าไปที่จะ
ด้านหน้าอ๋อ
แต่
เข้าบ้าน
ห้ามทำแบบนี้
ครับเพราะว่าปลูกอ่าโทษนะฮะเพราะว่าสร้างบ่อน้ำเนี่ยชิดตัวบ้านมากเกินไป
ห้ามทำแบบนี้
อื
อ๋อ
ม
นะครับ
อย่างนี้นี่เราจะทำสะพานให้มันใหญ่ขึ้นมามากกว่าเดิมก็ไม่เกี่ยว
แต่น้ำก็ยังไหลอยู่ข้างล่างก็ยังไม่
อืม
อ๋อ
ดีครับ
ต้องถมฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
โอเค
ใช่ครับหรือไม่ก็ถมหมดเลย
แล้วก็ใช้ตรงนั้นเป็นทางเดินเข้าบ้านแทนเป็นเหมือน
ใช่ครับ
อืม
เดินบนดินอ๋อเข้าใจ
ครับอย่างที่ผมบอกอะตอนแรกก็คือว่า ควรที่จะใช้บ่อให้ให้ห่างมีระยะห่าง
ควรห่างก่อนอืม
ครับระยะห่างขึ้นอยู่กับขนาดของบ้านด้วยนะครับ
อ่า
นะ อ่ะข้อต่อมาสร้างสระว่ายน้ำหรือบ่อน้ำอยู่หลังบ้าน
ครับ
นะเป็นแบบนี้
อืม
นี่ครับเป็นสระว่ายน้ำใช่ครับ
เดี๋ยวนี้คนเขาฮิตกัน
อืมอุ้ยสวยจังเลย
คือการสร้างบ่อน้ำไว้หลังบ้านนี่ผิดนะครับถ้าไม่ผิดก็คือว่าถ้าเป็นคลองธรรมชาติ บ้านบางหลังเนี่ยอยู่ติดคลองธรรมชาติคลองธรรมชาติเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อืม ค่ะค่ะ
จะมีน้ำไหลจะมีเรือวิ่งบ้างมีเรือหางยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อันนี้มันจะนิ่ง
มีการสัญจร น้ำจะนิ่งครับน้ำจะนิ่งแล้วเวลาถ้ามีบ่ออยู่หลังบ้านเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวดูดดูดซับ
อ๋อ
อืม
อืม
ใช่ไหมครับซับเข้ามาไม่ทันไรนะหลังบ้านจะดูดลงมาข้างหลังหมดเลย
อ๋อ
ดูดไปข้างหลังไม่เข้าบ้านอ๋อ
ใช่ครับจะทะลุเร็วครับ นะครับถ้ามาข้างหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะครับบ่อถ้าเราอยู่ระยะห่างเนี่ยเวลาเขาดูดเข้ามาเขาจะวิ่งเข้าบ้านก่อน
อ๋อ
อืม
อืมอย่างนี้แก้ยังไงได้บ้างคะ
คือส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องถมอย่างเดียวครับให้ไป
ถมอย่างเดียว เลี้ยง
อืม
อยู่ข้างบ้าน
ปลาก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ดีครับ
อืม
ต้องต้องเป็นข้างบ้าน
ครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสถิติเลยนะครับเยอะมากนะครับที่มีบ้านลักษณะอย่างเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องทรัพย์นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะลองดู อ่ะประการที่เจ็ดปลูกบ้านเป็นพวกตัว L ตัว U ตัว H นะคะ
อันนี้ตัว L เนาะ
เป็นยังไงตัว L
นี่ตัว L ครับ ลักษณะเป็นตัว L คือการปลูกปลูกบ้านที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระแสชี่เนี่ยเราวิ่งตรงเข้าไปเขาจะไม่เลี้ยวไงครับ
อ๋อ
จะเลี้ยวไม่ได้นะครับ
อืม
อื ม
วิธีการแก้ส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ทำเป็นหลังคา
ค่ะ
หลังคาให้ครอบคลุม
อ๋อให้มาจากเป็น L ก็เต็มซะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไป
สี่เหลี่ยมเลยอื
ครับ
ม
อืมอันนี้ตัว U
ตัว U ครับแล้วก็นี้จะเป็นตัว H นะครับตัว H ก็คือว่ามีบ้านเนี่ย
อ๋อ
บางทีนะครับซื้อบ้านไว้สองหลังติดกัน
อ่ะ
แล้วก็เหมือนกับอยากจะเดิน
ทำเชื่อม
เดินหากันอันนี้เสียทันที
อืม
อ๋อ
นะครับ
อ๋อไม่ได้ใช่
เห็นพวกเห็นพวก
ไม่ได้ครับ
ไหม
รีสอร์ทชอบทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่รีสอร์ทไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ไม่นอนไม่ได้นอนประจำ
ไม่เป็นไร
อ๋
ทุกวัน
อืม
อ
นะครับก็คือรีสอร์ทโรงแรมก็คือไปนอนสามวันห้าวันแล้วเราก็กลับมาแล้ว
บางบ้านทำแล้วแก้ยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็จะใช้หลังคาเหมือนกันครับ
หลังคาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
L ตัว U ตัว H อย่างนี้นะคะ
ครับทำหลังคาให้ครอบคลุมให้รูปทรง
เชื่อมเชื่อมสองหลังไปให้มันเป็นอันเดียวกันไปเลย
นะครับ ใช่ครับ เชื่อมไปเลย
อืม
จะได้มีพื้นที่ในร่มมากขึ้น
อ่ะลองดู เพราะว่ามันเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์นะคะสุดท้ายท้ายที่สุดสร้างสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าคือบ้านเดี๋ยวนี้มีพื้นที่
ครับ
พื้นที่
จำกัดไง
ใช่ครับ
น้อยเห็นเหมือนกัน
ครับ
เขาก็สร้างกันอย่างเงี้ยมีทาวน์โฮมแบบกว้างหน่อย
ครับ
เออเออ
ก็สร้างสระว่ายน้ำข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
บางคนเขาก็เป็นแบบนั้น
ใช่
ครับคือการสร้างสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยถือว่าน้ำเนี่ยห้ามอยู่บนหัว
อืม
น้ำคั่งอยู่บนหัว
นะครับห้ามอยู่บนหัว
ค่ะ
ถ้าเป็นโรงแรมรีสอร์ท
คอนโด
อ่าคอนโดส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยอยู่เขาจะอยู่ตรงบริเวณรอยเว้าปัจจุบันที่เขาสร้างนะครับจะอยู่เป็นด้านนอก
ได้ อืม อืม
ไม่มีหลังคา
อืม
นะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะไม่สร้าง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเอ่อคอนโดเท่าที่เห็นเนี่ยสร้างสระว่ายน้ำอย่างน้อยๆเนี่ยจะเป็นชั้นที่สูงระดับกลางขึ้นไป
กลาง
ใช่ครับใช่
แล้วพวกข้างล่างเนี่ยบางทีมันมีห้องที่อยู่ใต้
ๆมี
ครับ
สระว่าย
อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
น้ำ
คะอาจารย์
อย่างนั้นไม่ดีครับถ้าไปอยู่ฮวงจุ้ยอย่างนี้เสียทันทีเลยอันนี้จะเกี่ยว
โอ้ที่
อ๋อ
กับเรื่องเสียทรัพย์เหมือนกัน
ที่ที่ล่าสุดที่มันแบบทำเป็นห้องเป็นเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นกระจกไงที่ฮือฮ
ใช
ครับ
าที่อโศกรถติดน่ะ
่
ครับ
เออแล้วมองเห็นหมดเลยอ่ะอันนั้นก็
อืม
ถ้าอยู่บนหัวไม่ได้ครับไม่ดี
แสดงว่าใครที่อยู่ใต้นั้นจะไม่ดี
ไม่ดีครับจะมีปัญหาเรื่องทรัพย์นะครับ
อ่าเป็นเรื่องฮวงจุ้ยใครเชื่อก็ต้องพิจารณานิดนึงนะคะ
ครับ
อ่ะโปรดิวเซอร์หมุนมือแล้วบอกว่าเวลาหม
ครับ
<laughs>
ดนะคะอาจารย์โจมาทีไรนี่ก็จะเวลาหมดเร็วทุกที
ค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้มากกว่านี้เข้าไปดูเว็บไซต์หรือว่า
ค่ะ
Facebook อาจารย์โจอี้ได้นะคะที่ Facebook ฮวงจุ้ยบ้านเลขที่โหรฮวงจุ้ยหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้คือ Hololive
ค่ะ
รวมไปถึงใครที่อยากจะเชิญอาจารย์โจอี้ไปดูฮวงจุ้ยให้ที่โรงงานที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวตรงนี้ติดต่อไปที่ทีมงานอาจารย์ได้นะคะจองคิวอาจารย์ก่อน
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แต่เป็นประจำทุกวันพฤหัสอาจารย์โจอี้จะมานั่งอยู่ในรายการ
ค่ะ
ครับ
ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของฮวงจุ้ยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์โจอี้โหรฮวงจุ้ยด้วยนะคะขอบพระคุณ
เนาะ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะอาจ
ค่ะ
ครับครับ
ารย์
ในช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องสุขภาพร่างกายเตรียมตัวโทรศัพท์กันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง พักสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ
ยามสำราญขอท่านฟังฉัน และนี่คือเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาผิวที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมในแต่ละวัน
โดยปกติแล้วก็ทำงานหนักนะคะ แต่งานก็สนุกดี แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันค่ะที่แอบเครียดนะคะ จนบางครั้งนะคะ นอนดึกนอนก็ไม่ค่อยจะได้นอนก็เลยต้องเป็นสิวแบบนี้ค่ะ แถมทำงานในห้องแอร์ใช่ไหมคะ ก็ผิวก็ต้องแห้งค่ะ เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันทั้งคืนเลย เนี่ยค่ะ กังวลมากเลย ก็เคยลองใช้มาหลายตัวนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยแก้ปัญหาเลยอะค่ะ
และถ้าเราขอท้าให้คุณทดลองผลิตภัณฑ์นินทราเพื่อช่วยปกป้องผิวพรรณล่ะคะ
มีผลิตภัณฑ์ให้ลองเหรอคะ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆเหรอคะ ถ้ามันแก้ได้จริงๆอ่ะก็น่าสนใจนะคะ หลังใช้นะคะ รู้สึกได้เลยถึงความแตกต่างค่ะ ผิวหน้าก็เนียนนุ่มแถมรูขุมขนกระชับขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วรอยด่างดำจากสิวค่ะ จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยล่ะค่ะ
ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของสบู่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสานกลีเซอรีนชั้นเยี่ยม และน้ำมันมะรุมสายพันธุ์พิเศษ ผ่านกระบวนการผลิตแบบเย็น เพื่อคงคุณค่าของน้ำมันมะรุมบริสุทธิ์ตามธรรมชาติไว้ สบู่นินทราจึงอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซี อี และสารต้านอนุมูลอิสระกว่า สี่สิบหก ชนิด มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในการดูดซึมเข้าสู่ผิว เพื่อไปกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต พร้อมๆกับการซ่อมแซม ฟื้นฟู เพิ่มความยืดหยุ่นของเซลล์ คุณจึงสัมผัสได้ถึงความหอม นุ่ม ชุ่มชื้นของผิวพรรณ และสภาพผิวที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเป็นธรรมชาติ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าแป้งตกหลุมรักนินทราเข้าแล้วล่ะค่ะ
นินทรา นำคุณค่าธรรมชาติมารับใช้คุณ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง หนึ่ง